คุณเลสนุกจังเลยข้างบนนะมีผลไม้อร่อยอร่อยเพียบเลยนะเนี่ย อร่อยสุดๆไปเลยครับแม่น้ำลายยังไม่หยุดไหลเลยนะเนี่ยในพอเราอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยแหมเธอก็พูดไปได้นะนั่นน่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะรสชาตินี้ที่หนูคุ้นเคยแหมท่าทางจะอร่อยจริงๆด้วยนะเนี่ย ถ้าคุณหนูชอบผมก็ดีใจนะครับงั้นผมขอตัวไปเก็บผลผลิตก่อนละกันนะครับคุณหนู เล็กเข้ามาเล็กเข้ามาใครมีของให้ฉันก็เล็กเข้ามาเลยเฮ้ยหนูคนนั้นมีของไหมผมไม่มีหรอกครับมีแต่สุนัขตัวเดียวเอาเย่ๆสุนัขฉันก็รับดีเลยครับผมจะได้มีเพื่อนกับเขาสักทีสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม LINE Sky Garden ค่ะซึ่งเกมนี้นะคะเป็นแนว Castle Farming บนเกมมือถือถือว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมยอดนิยมที่ได้รับรางวัลระดับโลกอย่าง First International Mobile Gaming Award Southeast Asia ด้วยนะคะในสาขา People Choice นั่นเองค่ะและก็ยังได้อีกรางวัลหนึ่งด้วยนะรางวัล 13 International Mobile Gaming Award Global ในสาขา People Choice เช่นกันโอ้โหสุดยอดไปเลยนะคะรางวัลการันตีขนาดนี้จะสนุกขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลยค่ะสำหรับเกม LINE Sky Garden นี้นะคะก็เป็นเกมที่น่ารักฟุ้งฟริ้งมากๆเลยพี่ซีชื่นชอบมากๆเลยนะคะดูความสวยงามของการปลูกต้นไม้สิคะอุ้ยเห็นแล้วฟินนี่นะคะพี่ซีได้ทำการปลูกต้นไม้เอาไว้ค่ะต้นไม้แต่ละต้นหน้าตาน่ารักมากแล้วดูกระถางต้นไม้สิเป็นไงนี่นะคะจะลองปลูกให้ดูมีผลไม้แล้วก็มีดอกไม้ให้ปลูกค่ะกระถางยิ่ง up level เยอะเท่าไหร่เนี่ยต้นไม้ที่เราปลูกนะคะก็เจริญเติบโตไวเท่านั้นค่ะพี่ซีขอเก็บผลผลิตก่อนอุ้ยอุ้ยเต่าทองเต่าทองมาต้องจับจับจับ เต่าทองน่ารักจังเลยนี่เธอจะโตก่อนฉันไหม ฉันต้องโตก่อนเธอสิกระถางของฉันน่าสวยกว่าเธอตั้งเยอะโอ้ยต้นไม้ของเรานะคะมีความน่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่ซีขออัปเกรดกระถางของพี่ซีก่อนนะคะเพราะว่าการอัปเกรดกระถางเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะมันจะทำให้เวลาที่เราปลูกผลไม้หรือว่าดอกไม้นะคะลดน้อยลงอัปเกรดเป็นกระถางสี่ดาวกระถางสวยงามมากๆเลยนะคะขอหว่านเมล็ดแล้วก็พักไว้ก่อนแล้วกันเนาะนี่นะคะเก็บก็ง่ายมากเพียงแค่ใช้ตะกร้ารูดไปอุ๊ยแย่แล้วยุ้งฉางเต็มทุกคน แต่ว่าตอนนี้นะคะพี่ซียังไม่มีของมากพอที่จะขยายยุ้งฉางค่ะพี่ซีก็เลยคิดว่าน่าจะเอาผลผลิตที่เก็บได้นะคะเยอะแยะมากมายอันนี้มาตั้งขายก่อนละกันนะไม่รู้ว่าจะมีใครซื้อหรือเปล่าขอขายในราคาเต็ม <laughs> เอาการค้าขายมันก็ต้องเก็งกำไรใช่ไหมคะถ้าเกิดน้องๆมาเล่นกับพี่ซีนะคะก็ขายราคาถูกนะละกันพี่ซีจะได้รีบไปซื้อ เจ้านายนี่มันขี้โกงไม่ได้ขี้โกงนะเหมียวเขาเรียกว่าแบ่งปันแบ่งปัน เล่เขามาเล่เขามาราคาไม่แพงครับ นี่นะคะตรงโซนนี้นะคะเราก็สามารถที่จะมาดูการค้าขายของเพื่อนเราได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนที่แรนดอมขึ้นมาเนี่ยมีอยู่2คน แต่ว่าพี่ซีก็มีผลผลิตเหล่านี้อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีคนซื้อของเราเลยนะคะ พี่ซีขอเพิ่มตะกร้าก่อนแล้วก็ขายผลผลิตให้มากกว่านี้ละกัน ราคาก็เต็มเหมือนเดิมนะคะ เราสามารถที่จะขายของในยุ้งฉางได้ทุกอย่างเลยนะคะ น้องๆก็เลือกเอาตามใจชอบเลยนะ แต่พี่ซีแนะนำนะคะว่าเราขายพวกที่เป็นผลผลิตจากต้นดีกว่านะ พอแลดูไอ้ที่มันไปแปรรูปแต่ทำไมมันถูกเหลือเกิน นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถที่จะทำการส่งของได้ด้วยนี่รายการสินค้าประจำวัน ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งให้ นี่นะคะส่งไปตาม quest รายการที่เขาสั่งซื้อเลยค่ะ เราก็จะได้ผลตอบแทนเป็นเงินแล้วก็เป็นดาวนะคะ ซึ่งดาวสีฟ้าๆเนี่ยจะทำให้ค่าประสบการณ์ของเรานะคะเพิ่มขึ้นแล้วก็ level up นั่นเอง พี่ซีขอส่งก่อน ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปส่งให้นะครับรอแป๊บรอแป๊บ แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะก้อนเมฆที่เห็นอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะกดเข้าไปรับของขวัญในแต่ละวันได้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้พี่ซีจะพาน้องๆไปดูอีกที่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือการเข้าไปในดินแดนลูกกลมๆนั้นนี่เราเข้ามาแล้วค่ะมาโผล่อีกที่หนึ่งแล้ว นี่นะคะ ดินแดนแห่งนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกดินแดนหนึ่งเลย วันนี้พี่ซีจะพาน้องๆไปขุดเหมืองกันด้วยนี่มีเหมือง สวัสดีครับ ผมชื่อว่าตุ้นตุนตุ้นตุนวันนี้ตุ้นตุนจะพาไปขุดเหมืองนะครับ ได้เวลา ตุ้นตุนอยู่คนเดียว ก็ดีนะครับ บางทีก็ได้ของ บางทีก็ไม่ได้ของ บางทีก็ต้องอยู่ในนี้คนเดียวตลอดกาลนะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอเวลาให้ระเบิดทำงานก่อน ถึงจะขุดได้ ขุดไปก่อนนะครับอึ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 บวันนี้จะได้อะไรกลับบ้านไหมนะเรา ลูกกับภรรยาก็รออยู่ที่บ้าน รอก่อนนะลูกรักถ้าพ่อเจอเพชรเมื่อไหร่พ่อจะเอาไปฝากลูกกับภรรยา คิดถึงบ้านขึ้นมาน้ำตาก่อนไหล เมื่อไหร่จะได้กลับบ้านนะเราอ้าวระหว่างที่รอเวลานะคะพี่ซีขอออกมาชมเมืองก่อนละกันค่ะอุ๊ยเราได้กล่องจดหมายด้วยนะคะ เป็นของขวัญที่ส่งมาประจำวันค่ะ เราก็ทำการเก็บนี่นะคะ ของขวัญประจำวันที่เราได้สวัสดีครับทุกคนถ้าว่างก็แวะมาหาผมได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเอาละค่ะพี่ซีขอตัวไปเยี่ยมบ้านเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนของพี่ซีตอนนี้เนี่ยที่เข้าในระบบของเกมนะคะก็มีเพียงหนุ่มน้อยอุ๊ยบ้านหนุ่มน้อยทำไมมีกระต่ายเก็บกระต่ายก่อน ฉันเป็นกระฉันยังไม่ได้คุยกับเธอเลยนะโอ้โหมาไวไปไวค่ะ เราได้รับโบนัสด้วยนะคะ แต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อน นี่อะไรนะอยากได้จัง ใครทำฉัน <laughs> ฉันนั่นแหละผลักเธอนะคะอย่ามายุ่งกับสมบัติของฉัน หุยมีคนมาอีกแล้วค่ะ ทำไมแถวนี้มันสะดุดจังเลยโอ้เย่สมบัติใครโอ้ยฉันไม่ยุ่งก็ได้แหมขี้งกชะมัดเลยนั่นเนี่ยโอ้ยสมบัติมันต้องเป็นของเราสิคะโอ้ เวลาที่น้องๆนะคะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเนี่ยแล้วเจอกระต่ายนะคะให้รีบจับเจ้ากระต่ายให้อยู่หมัดเลยนะกระต่ายเนี่ยจะให้โบนัสกับเราค่ะโอ้โหโชคดีมากๆเลยนะที่พี่ซีจับกระต่ายได้เนี่ยนี่นะคะหัวใจเวลาที่เรากดหัวใจเนี่ยเราก็จะได้ดาวแล้วก็ได้ค่าคะแนนหัวใจของเรานะคะเพิ่มเติมด้วยค่ะอันนี้บ้านของเพื่อนอีกคนนึงนะคะถ้าน้องๆมาเล่นแล้วเจอบ้านพี่ซีอย่าลืมให้หัวใจพี่ซีด้วยนะคะ
เจ้านายฮะผมหิว ได้เลยได้เดี๋ยวฉันไปหาอะไรให้กินนะว่าแต่พี่จะเอาอะไรป่ะครับ
โอ้ยอย่ามาแย่งลูกค้าฉันนั่นนางหนู
คือว่าผมแค่เป็นคนที่อาสาเอาสิ่งของที่ต้องการนะครับอยากได้อะไรก็สั่งผมได้เลยนะครับผม
อุ๊ยเด็กน้อยคนนี้นะคะที่มีมาเนี่ยเขาสามารถที่จะไปหาของให้เราได้ค่ะพี่ซีกำหนดให้เขาไปหาคริสตัลสีแดงแล้วกัน
ได้เลยครับเดี๋ยวผมมานะครับเจ้านายผมหิว เจ้านายทิ้งผมไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยใครมีสินค้าออกมาได้นะครับ ไม่มีใครที่มีสินค้าเลยละเนี่ยเอ้ยผมรอประมาณชาตินึงแล้วนะครับมาเราจะจัดการส่งสินค้าให้กับฝรั่งคนนี้นะคะนี่สินค้าที่เขาสั่งนะคะก็คือน้ำแอปเปิล
แม่เจ้าเรามีแต่น้ำกีวี
เจ้านายก็ปลูกสิโอเคฉันจะปลูกแอปเปิลก่อนแล้วกันนะคะงานนี้เราต้องมาปลูกแอปเปิลนะคะในกระถางที่ เติบโตไวทันใจวัยรุ่นอย่างเราค่ะมาเรียบร้อยนะคะรอประมาณแค่ไม่กี่นาทีนะเราก็จะได้แอปเปิลโอ้โหแป๊บเดียวเห็นไหมแอปเปิลได้ทำการผลิตผลิดอกออกผลมาแล้ว
เฮ้เพื่อนเธอเกิดไวจัง เพื่อนฉันเกิดไวฉันไปก่อนนะ
โอ้โห
เฮ้แอลิสของเราแพบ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 รู้สึกว่าอากาศอร่อยจัง ฉันเกิดได้แค่แป๊บเดียวฉันก็ต้องมาอยู่ในพุงของเจ้าตัวนี้แล้วสินะชีวิตช่างน่าสงสาร ฉันจะผลิตพวกเธอให้เป็นน้ำหวานแสนอร่อยเองนะ
นี่เราได้น้ำแอปเปิลมาแล้วนะคะได้มา1ขวดพี่ซีขอเวลาไปผลิตน้ำแอปเปิลก่อนละกันเราจะได้นำไปส่งขายให้กับฝรั่งคนนั้นนะคะพร้อมแล้วเนี่ยเราก็เอาแอปเปิลไปส่งขายกันเลยดีกว่า
ฉันเหนื่อยจังเลยอะน้ำพวกนี้มันทำให้ฉันมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น
เอาล่ะเรียบร้อยพี่ซีทำการผลิตเรียบร้อยแล้วนะคะทำการส่งไปเลยส่งสินค้าเรียบร้อย ขอบใจนะได้เวลาไปแล้วจะมาหน่อยโอ้ย level up level up นะคะเราก็จะได้รับรางวัลด้วยค่ะโอ้ยสุดยอดไปเลยนะคะเนี่ยการทำ level up นะก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะคะการเล่นเกม LINE Sky Garden เนี่ยน้องๆสามารถเล่นได้แบบเพลินๆเลยพี่ซีขอทำการอัปเกรดโซโล่ก่อนแล้วกันนะจ๊ะต่อไปนะคะอุ้ยมีตัวตลกดูก่อนนะตัวตลกนี้กับผู้หญิงแสนน่ารักนะคะเดี๋ยวเราลองกดดูแล้วกันนะคะว่ามีอะไรค่ะ
โอ้โหกดเลยครับกดเลยครับกดเลยครับ
นี่นะคะกดไปเลยอุ้ยเป็นการจับฉลากนะคะ พี่ซีขอจับฉลากก่อนหมุนแล้วได้อะไร
อะไรอะอะไร อุ๊ยอุ๊ย เป็นผ้าสีแดงนะคะ โอเค ก็ทำให้เราประหยัดเวลาไปได้นะคะ สนุกไหมครับ กดอีกทีไหมครับ ไหนผู้หญิงคนนี้นะคะ แสนน่ารัก อ๋อ เป็นการทอยลูกเต๋าล่าสมบัติค่ะ เชิญทอยลูกเต๋าได้เลยค่ะ รางวัลที่ได้นั่นก็คือ คริสตัลสีแดง5อันค่ะ โอ้ยมีของแจกฟรีแบบนี้ด้วย เยี่ยมยอดไปเลยทุกคน เกมนี้นะคะ เป็นเกมที่กำลังจะเปิดให้บริการในไลน์ประเทศไทย ซึ่งตอนเกมเปิดตัวนะคะ จะมาพร้อมกิจกรรมต่างๆ มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการฉลองเปิดตัวที่เรานะคะแค่ปลูกต้นไม้พิเศษของกิจกรรมเนี่ย ก็ลุ้นรับกระถางต้นไม้สุดสวยกันอย่างง่าย ๆด้วย และที่สำคัญยังมีกิจกรรมแจกไอเทมฟรีด้วยนะคะ น้องๆสามารถติดตามได้ในรายละเอียดคลิปด้านล่างเลยนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยพี่ซีนะคะ ต้องขอตัวไปทำกิจกรรมก่อนแล้วทำ quest ประจำวัน แล้วก็ จัดการปลูกต้นไม้ในฟาร์มของพี่ซีเนี่ยให้สวยงามไปเลยนะคะ ใครชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆเลยนะจ๊ะ LINE Sky Garden เกมนี้พี่ซีขอ confirm เลยว่าสนุกแน่นอน
นี่เราจะทำ quest อันนี้ไหมล่ะวันนี้นะฮะ จะทำได้หรือเปล่าคำสั่งซื้อ5อันเนี่ยมันไม่ได้ยากเกินไปสำหรับเธอเลยนะ
ได้เลย ก่อนจากกันวันนี้พี่ซีขอทำ quest ก่อนแล้วกันนะคะ คำสั่งซื้อ 5 อัน ปลูกดอกกุหลาบ 6 ดอก เรียบร้อยแล้วปลูก 6 ดอกเรียบร้อย แล้วก็ไปทำการคำสั่งซื้อนะคะ ตรงนี้เลย นี่มีคำสั่งซื้อประจำวัน จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบพริบพริบแต่ว่าอันนี้เราทำเป็น 4 แล้วใช่ไหมก็เป็น 5 ทำ quest ให้ได้ 5 อัน เดี๋ยวขอใช้อันที่เป็น 7 กับ 3 ก่อนแล้วกันนะคะ ส่งกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวไปขายก่อน แล้ว quest ก็สำเร็จไปรับของขวัญก่อนจะจากกันวันนี้
มามามาทำภารกิจเสร็จแล้วก็มารับของขวัญเลยจ้ะแหมโชคดีจริงๆเลยนะ quest สำเร็จเงินทองไหลมาเทมา นี่นี่นี่ด้านซ้ายมือน่ะมีกิจกรรมเหรียญด้วยนะดูสิดูสิแพ็กเกจสุดคุ้มเลยนะ
ไหนคะ
นี่ไงนี่ไงคลิกดูสิ
อุ้ยดูก่อนนะ ชุดเริ่มต้น 33 บาท เหลือเวลา 2 วัน อุ้ยต้องจัดค่ะ ดูดีกระถางเทพขนาดนี้ เงินได้ 10,000 นะคะ เพชร 200 แล้วก็มีอุปกรณ์อัปเกรดอีก อุ้ยวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
ฉันจะรีบไปแล้วล่ะเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากเล่นเกมนี้เนี่ย วันนี้ Sky Garden เขามีรางวัลมาแจกกันด้วยนะ
ใช่แล้วล่ะครับ ใครที่เล่นแล้วก็ทิ้ง ID ไว้ใต้คลิปนี้ก่อนวันที่ 21 สิงหาคม รับไปเลยฟรีๆ เงินมูลค่า 5,000 บาท แล้วก็เพชร 100 บาท พร้อมกับกระถาง Aquatic นะครับ เพียงแค่คุณคอมเมนต์ชื่อ ID ไว้ใต้คลิปนี้ ก่อนวันที่ 21 สิงหาคม ก็รับกันไปฟรีๆเลย
เอาเหมียวอยากได้เหมียวอยากได้ ถ้าเหมียวอยากได้เนี่ย ก็อย่าลืมเมน ID ไว้ใต้คลิปนี้ก่อนวันที่ 21 สิงหาคมนะคะ อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะ เมน ID ไว้ใต้คลิปนี้เลย ก็ใครชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมกดติดตามได้ตรงนี้เลยค่ะและเมื่อน้องๆกดติดตามแล้วเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะดูคลิปย้อนหลังได้ตรงนี้เลยอันนี้เนี่ยเป็นเกม LINE Sky Garden นะคะเจ้าหมีตัวนี้เนี่ยก็อยู่ในเกมนี้ด้วยดูสิคะกำลังตกปลาเลย
วันนี้ฉันจะตกปลาไปแจกเพื่อนสัก10 ตัว หนาวเย็นเอาเพื่อนเอาปลาไปเลยเอาเพื่อนใครอยากเล่นก็โหลดได้ใต้คลิปนี้เลยนะเกมเนี่ยมันสุดๆไปเลยแล้วเจอกันในเกมนะทุกคน